สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง คือตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ เราก็มาพยากรณ์ในช่วงปักหลังกันเพื่อที่จะได้เตรียมตัววางแผนเป็นการไกด์ไลน์ชีวิตนั่นเองนะคะและการพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเน้นไปที่เรื่องของการงานและการเงินนะคะรวมถึงสุขภาพและความรักด้วย จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเช็คกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้ว หรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ 16-31 กรกฎาคม ปี 2565 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน เป็นดาวประจำตัวค่ะและในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ดาวพระอาทิตย์นะคะ โคจรเข้าสู่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีสำหรับดวงชะตาเลยทีเดียวนะคะคำว่ามหาจักรถ้าเราจะแปลความหมายของเขานั่นก็คือเหนื่อยก่อนลำบากก่อนแล้วก็สบายทีหลัง คือมันต้องมีการต่อสู้มีการฝ่าฟัน ต้องมีการเจอบททดสอบ ต้องมีความเหนื่อยความยากเกิดขึ้น แล้วสุดท้ายจะประสบกับความสำเร็จนี่คือความหมายของคำว่ามหาจักรนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์คะ สมัยมองว่าในด้านต่างๆของคุณไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินเรื่องส่วนตัวหรือความรัก อาจจะมีอุปสรรคติดขัด อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างมาทดสอบตัวคุณก็ขอให้คุณใช้สติในการดำเนินชีวิต และค่อยๆแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความระมัดระวังและรอบคอบ พิจารณาไตร่ตรองให้ดีก่อนนั่นเองนะคะด้านการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวพระพุธนะคะโคจรโยกย้ายตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมแล้ว แล้วก็จะทำการย้ายอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายเดือนคือประมาณวันที่ 28 กรกฎาคมนะคะในช่วงปลายเดือนเนี่ยดาวพระพุธจะได้ตำแหน่งที่โดดเด่นกว่านะคะเพราะฉะนั้นโอกาสต่างๆในด้านการเงินของคุณมันจะเริ่มขยับดีขึ้นนะคะแต่อย่างที่สมัยบอกไปนะว่าดาวประจำตัวได้มหาจักรแบบนี้อาจจะมีบททดสอบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกอาจจะมีภาระค้างคาเก่าๆที่คุณจะต้องเคลียร์อาจจะมีหลายๆประเด็นที่คุณจะต้องจัดการโดยใช้เงินในการแก้ปัญหาก็ขอให้คุณรีบจัดการรีบสะสางไปเลยถ้ามีรายจ่ายหรือว่ามีเรื่องราวที่คุณจะต้องใช้เงินก็ให้จ่ายให้รีบให้เคลียร์ไปเลยนะคะแล้วสุดท้ายพอคุณเคลียร์หมดหลังจากนั้นเก็บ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 อย่างเดียวมันจะเป็นลักษณะนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆเป็นสถานที่ที่คุณไม่เคยได้ไปนานแล้วแต่คุณเคยไปมาก่อนหรือคุ้นเคยกับสถานที่นี้มาก่อนหรือเป็นเกณฑ์ที่คุณได้ของมงคลเข้าบ้านนะคะได้ของสวยงามเข้าบ้านมีคนเอาของมาฝากมีคนเอาของมาให้นะคะหรือเป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ได้โชคจากลางสังหรณ์มีโอกาสฝันแปลกมีโอกาสฝันแม่นมีโอกาสฝันดีแล้วได้โชคจากความแปลกความแม่นความดีตรงนั้นนะคะเกิดโชคเกิดลาภเสียงดวงเสียงโชคได้นะสำหรับเรื่องของการเงินที่คุณจะต้องระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ มีเกณฑ์เจอกับของเสียของพังค่อนข้างเยอะบางคนก็รถเสียต้องเอาไปซ่อมบางคนเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเสียบางคนโทรศัพท์พังคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad พังต้องซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พังและบางคนของหายกุญแจหายลืมกระเป๋าสตางค์ลืมโทรศัพท์ขี้หลงขี้ลืมนะคะอันนี้คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังหน่อยนะแล้วก็อย่างที่สมัยบอกไปรายจ่ายค่อนข้างจุกจิกมันมีเหตุที่ต้องบังคับให้คุณจ่าย ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้อะไรที่มันจ่ายก็จ่ายให้มันเสร็จนะคะอย่าไปยึดติดนะคนเรานะถ้าไม่ตายก็หาใหม่ได้นะให้คิดแบบนี้ทำใจให้สบายไว้นะคะใครที่ต้องการกู้หนี้ยืมสินจากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆมีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านนะคะในช่วงนี้เครดิตยังดีอยู่ทางด้านการเงินนะมีเกณฑ์กู้ได้สำเร็จนะคะใครที่ต้องการเป็นหนี้เป็นสินอย่าลืมเช็คสภาพคล่องของตัวเองด้วยนะว่าจ่ายไหวไหมแล้วก็เรากู้มาทำอะไรให้ดูจุดประสงค์ของเราให้ดีนะคะด้านการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ยังถือว่าโดดเด่นอยู่ค่ะคุณจะมีความเป็นผู้นำในสายงานสายอาชีพคือถ้าใครเป็นรองเนี่ยก็รองไม่เยอะนะอย่างเช่นคนที่ทำธุรกิจเนี่ยคุณทำธุรกิจใดคุณก็จะไม่ใช่ตัวรองของในเขตนั้นๆนะคะอย่างเช่นคุณเปิดร้านขายเสื้อผ้าในย่านใดย่านหนึ่งแล้วกันร้านคุณก็จะเป็น ร้านที่ฮอตร้านที่ค่อนข้างดังในกลุ่มวัยรุ่นในหมู่คนที่ทำงานก็จะรู้จักร้านของคุณประมาณนี้ค่ะในย่านนั้นๆนะเราจะไม่ได้เปรียบเทียบกับวงที่มันกว้างมากนะเราก็จะมองในย่านนั้นเลยอย่างเช่นย่านบางกะปิอะไรอย่างเงี้ยนะที่คุณไปเปิดอยู่อย่างเงี้ยค่ะร้านคุณก็จะเป็นที่รู้จักนั่นเองนะคะก็คือจะมีความโดดเด่นในสายงานในสายอาชีพของคุณการค้าการขายยังมีมุมที่ดีอยู่ยังมีความราบรื่นแต่ว่าจะต้องระมัดระวังความขัดแย้งกับคนที่ทำงานอาจจะมีคนอิจฉาริษยาอาจจะเกิดศัตรูเกี่ยวกับเรื่องของการงานอาจจะเป็นคู่แข่งอาจจะเป็นคนที่ไม่หวังดีนะคะแล้วนำข่าวไม่ดีมาสู่ตัวคุณหรือว่าอาจจะกระทำไม่ดีต่อตัวคุณอาจจะเป็นการพูดจาส่อเสียดนะคะทิ่มแทงคุณหรือว่าแทงข้างหลังหรือมาขัดผลประโยชน์บางอย่างมาขายตัดหน้าตัดราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือช่วงนี้ต้องระมัดระวังศัตรูจากการทำงานนะคะหรือคู่แข่งประมาณนี้นะต้องระมัดระวังคดีความระมัดระวังความขัดแย้งนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องเอกสารเรื่องการสื่อสารเรื่องการนัดหมายใครจะต้องไปเซ็นสัญญาต่างๆอ่านรายละเอียดให้ดีเรื่องการสื่อสารการพูดการจาจะเจรจากับใครไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานคุยกับลูกค้าคุยกับเพื่อนร่วมงานพยายามเลือกใช้คำพูดที่มันประนีประนอมที่มันซอฟต์หน่อยนะคะอย่าพูดจาโผงผางลดการปะทะจะดีที่สุดในช่วงนี้นะแล้วก็ใครมีอะไรที่ต้องนัดหมายอย่างเช่นคุณจะต้องนัดรับเงินภายในอีก3วันระมัดระวังคนที่เขานัดคุณจะเลื่อนนัดเลื่อนสัญญามาไม่ตรงตามนัดมีการเบี้ยวกันอะไรอย่างเงี้ยนะต้องดูให้ดีนะคะมีแผนสำรองให้กับตัวเองด้วยนะในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะจุกจิกใจเรื่องบริวารหรือพนักงานมากขึ้นนะคะแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจัดการได้คุณเอาอยู่นะคะมันจะมีบททดสอบมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาแต่สุดท้ายแล้วคุณจะเคลียร์ปัญหาเหล่านั้นได้ขอให้ใจเย็นๆนะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์พึงกระทำในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้คือให้อยู่กับตัวเองให้มากขึ้นคิดทบทวนถึงสิ่งที่ผ่านมาอะไรที่มันดีเราทำต่ออะไรที่มันไม่สำเร็จอะไรที่มันไม่ดีก็ยกเลิกมันซะหยุดทำมันซะแล้วหาวิธีการใหม่ๆหาแนวทางใหม่ๆนะคะจังหวะนี้เหมาะกับการทบทวนตัวเองเหมาะกับการย้อนระลึก เหมือนสังคายนาตัวเองนะคะเหมือนประเมินผลงานของตัวเองว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้คุณทบทวนตัวเองนะเรื่องของสุขภาพนะคะให้ระมัดระวังผื่นคันปวดหัวไมเกรนระมัดระวังสัตว์มีพิษเข้าบ้านระมัดระวังการเจ็บไข้ไม่สบายเป็นหวัดนะคะช่วงนี้ก็ฝนตกมีอากาศเปลี่ยนด้วยนะก็ดูแลตัวเองให้ดีด้วยถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็จะเป็นคนใกล้ตัวนะคะส่วนความรักความสัมพันธ์เนื้อหอมมากสำหรับใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบคุณส่วนคนที่มีคู่ได้โชคจากแฟนได้โชคจากคนรักได้โชคจากเพศตรงข้ามนะคะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนรักคู่รักของคุณค่อนข้างดีเลยทีเดียวอาจจะมีแง่งอนกันบ้างนะทะเลาะกันบ้างนะแต่ว่ากิจกรรมที่ทำร่วมกันนั้นจะเยอะมากขึ้นนะคะได้เดินทางด้วยกัน นะคะได้ไปต่างจังหวัดด้วยกันได้ไปเจอญาติผู้ใหญ่ด้วยกันหรือมีงานบางอย่างที่ต้องทำต้องปรึกษากันนะคะก็จะมีกิจกรรมทำร่วมกับคนรักมากขึ้นในระยะนี้ด้วยค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ